ตั้งแต่เกิดมาจนตาผาแกอายุเกือบจะหกสิบปีแล้วก็มักจะเห็นพระธุดงค์ที่ท่านแบกกลดสัมภาระ เข้าไปนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าใกล้หมู่บ้านไม่เคยขาด เพราะว่าหมู่บ้านเป็นทางเดียวที่จะผ่านขึ้นเขาและเข้าป่าไปได้โดยที่ไม่ต้องไปปีนเขาหรือว่าหน้าผาที่สูงชันตัวแกเองที่เป็นพรานมาตั้งแต่เริ่มเป็นหนุ่มตามพ่อของตนเองก็ยังมีพระอาจารย์ที่เป็นพระธุดงค์ที่ท่านได้ถ่ายทอดวิชาอาคมต่างๆให้ไว้เพื่อป้องกันตัว ช่วงที่แกเคยเข้าไปปรนนิบัติท่านอยู่ร่วมสามเดือนตลอดระยะเวลาที่ท่านเข้ามานั่งภาวนาอยู่ในป่านั่นระหว่างที่เคยเห็นพระธุดงค์ท่านเข้ามานั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาก็คงจะมีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นที่เห็นสามเณรน้อยติดสอยห้อยตามพระมาด้วยก็คงน่าจะเป็นลูกหลานของชาวบ้านที่ใดที่หนึ่งที่นำมาฝากไว้เพื่อร่ำเรียนอักขระวิชาการอ่านเขียนซึ่งเป็นเรื่องปกติทั่วๆไปในสมัยก่อนตาผาแกเห็นพระธุดงค์เฒ่ารูปนั้นพาสามเณรหายเข้าไปในป่าไม่รู้ว่าเข้าไปปักกลดอยู่ในป่าบริเวณไหนแต่พอวันรุ่งขึ้นก็เห็นท่านพาสามเณรน้อยออกมารับบิณฑบาตเหมือนกับพระธุดงค์ทั่วๆไปตาผาแกก็ยังได้ใส่บาตรให้ก่อนที่จะเข้าป่าไปล่าสัตว์ในวันนั้นแกนั่งห้างอยู่ในป่าทั้งคืนก็ได้สัตว์ป่าตามที่ต้องการออกมา วันรุ่งขึ้นก็ตั้งใจที่จะใส่บาตรให้กับพระธุดงค์กับสามเณรอีกแต่ก็ไม่เห็นว่าทั้งพระและเณรจะออกมาจากป่ามารับบิณฑบาตแต่อย่างใดได้ยินจากชาวบ้านที่มารอใส่บาตรด้วยกันว่าเมื่อวานตอนเช้าที่ตาผาแกเข้าไปนั่งห้างก็ไม่เห็นว่าออกมาเช่นกันก็เลยพากันแยกย้ายไม่ได้คิดว่าจะมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นกับพระและเณรผ่านไปหลายวันก็คิดกันว่าพระธุดงค์เฒ่าน่าจะพาสามเณรออกธุดงค์ไปป่าแห่งใหม่แล้ว และก็ได้เวลาที่ตาผาต้องเข้าป่าไปล่าสัตว์อีกครั้งระหว่างที่เดินเท้าเข้าไปอยู่กลางป่าลึกก็ได้สวนทางกับพรานสองพ่อลูกที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันที่เข้าไปล่าสัตว์เมื่อคืนกำลังจะออกมาจากป่าพอดีก็ได้ความว่าระหว่างทางได้เจอกับร่างของคนถูกฆ่าตายจากสภาพที่มีรอยคมเขี้ยวและกัดฉีกเนื้อหนังรวมทั้งเครื่องในออกไปจนหมด น่าจะถูกเสือฆ่าตายเมื่อคืนแต่ไม่รู้ว่าผู้ตายนั่นเป็นพรานหมู่บ้านไหนหลังจากที่บอกตาผาว่าร่างนั่นอยู่ที่ไหนแล้วสองพ่อลูกก็เดินแบกเอาสัตว์ป่าที่ล่าได้กลับออกไปตาผาแกรีบสาวเท้าเข้าไปสำรวจตามที่พรานสองพ่อลูกนั่นบอก เข้าไปได้สักพักใหญ่ก็เจอร่างของคนตายที่นอนหงายตาเหลือกถลนอยู่ สภาพเป็นไปตามที่สองพ่อลูกนั่นบอกไม่มีผิด แกเป็นพรานที่นอกจากจะชอบล่าสัตว์ป่าทั่วไปแล้วก็ยังชอบล่าเสือด้วย เรื่องเสือกับแกนั้นเจอกันมากันหลายครั้ง ที่รอดตายไปได้ก็มีแต่ส่วนใหญ่ที่เจอตาผาแกจะฆ่าตายหมด หากรู้ว่ามันจะทำให้ชาวบ้านคนอื่นได้รับอันตราย ส่วนที่หนีเข้าป่าลึกไปก็ช่างมัน แต่ครั้งนี้มันได้ฆ่าคนตายและกินเนื้อหนังเข้าไปแล้ว เดี๋ยวก็คงจะได้ติดใจกลับมาลากเอาคนไปกินอีกแกก็เลยต้องรีบหาไม้ปีนขึ้นไปมัดห้างอยู่บนต้นไม้ใกล้ๆนั่นเสือมันต้องกลับมากินซากเหยื่อของมันแน่นอน แกได้นั่งมองสำรวจไปตามผืนป่าด้านล่างไปทั่วบริเวณนั้นพร้อมกับสลับมองไปที่ร่างของคนตายที่ถูกแสงแดดแผดเผาก็เริ่มจะเปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำไปตามสภาพดวงตาที่เหลือกถลนแทบจะปลิ้นทะลักออกมาจากเบ้าอนิจจังวัตสังขาราร่างกายคนเมื่อตายไปก็กลับคืนสู่ผืนดินอีกครั้งเป็นแบบนี้ทุกผู้ทุกคนไม่มีข้อยกเว้นตามที่พระอาจารย์ได้เคยเทศนาสอนสั่งเอาไว้ แกก็นั่งสูบยาฉุนจนจำไม่ได้ว่าหมดไปกี่มวน ท้องฟ้าก็เริ่มมืดสลัวสลัวลง ครู่หนึ่งก็ได้เห็นร่างเล็กๆวิ่งหนีบางอย่างใกล้เข้ามา เมื่อเข้ามาใกล้ก็รู้ว่าเป็นสามเณรน้อย ที่ตาผาแกจำได้ว่ามากับพระธุดงค์เฒ่าเมื่อหลายวันก่อน แกรีบยกปืนเตรียมจะยิงหากว่ามีอะไรไล่ล่าสามเณรน้อยตามมาส่วนในใจแกคิดว่ามันน่าจะเป็นเสือมากกว่ากำลังจะร้องบอกให้สามเณรรีบปีนขึ้นมาบนนั่งห้างของแก แต่ก็มีร่างของพระธุดงค์เฒ่าตามออกมาจากความมืดซะก่อนแกก็เลยเบาใจไปได้ว่ายังไม่มีเสือเข้ามาในป่าบริเวณนั้น เดี๋ยวจะได้บอกให้ท่านรีบพาสามเณรออกไปจากที่นี่เสีย ไม่งั้นคงจะได้กลายเป็นเหยื่อให้กับมันเข้าไปอีก แต่พระธุดงค์เฒ่ากลับเดินตรงไปหาร่างของคนตายที่นอนอยู่ตาผาแกก็เลยได้แต่นั่งนิ่งมองว่าพระธุดงค์เฒ่านั่นจะทำพิธีอะไรให้หรือยังไง แต่รู้ได้ยังไงล่ะว่ามีคนตายอยู่ตรงนั้น มองหาสามเณรก็ไม่รู้ว่าวิ่งเลยไปไหนแล้ว หันกลับไปมองอีกทีพระธุดงค์เฒ่านั่นก็หายไปแล้วแต่ที่เห็นนั่นกลับเป็นเสือลายพาดกรที่คงจะโตเต็มที่ตัวใหญ่ยาวประมาณเกือบเจ็ดศอกมันกำลังก้มลงกัดฉีกกินร่างของคนตายอยู่อย่างอร็ดอร่อยตาผาแกก็หันปืนยิงลงไปทันทีไม่ต้องคิดลีลาอะไรมาก สิ้นเสียงปืนกระสุนก็พุ่งเข้าไปที่ล่างของไอ้ลายพาดกรนั่น มันเสถลาออกไปด้วยแรงกระสุน ก่อนจะหันขวับมองหาผู้ที่ยิงไปทั่วว่าอยู่ที่ไหน กระสุนที่ถูกร่างของมันกลับไม่ได้ระคายผิวของมันแม้แต่น้อยตาผารู้ได้ทันทีว่ามันเป็นเสือสมิง รีบล้วงเอากระสุนในย่ามออกมาบริกรรมคาถาอาคมขังอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยัดใส่ลำกล้องแล้วก็ยิงอีกครั้ง ปัง กระสุนอาคมของแกพุ่งเข้ากกหูด้านซ้ายของมันจนขาดแหว่งไอ้ลายเสือสมิงนั่นร้องโอกผงะออกไปตั้งหลัก ก่อนที่จะรีบถอยแล้วก็กระโจนหายไปทันทีระหว่างที่ตาผากำลังใส่กระสุนปืนเข้าไปอีกครั้งมันคงรู้พิษสงของกระสุนอาคมตาผาเข้าไปแล้ว ตาผาแกไม่คิดว่าจะยิงพลาดจนมันหนีไปได้ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ค่อยตามรอยเลือดของมันไปก็ได้แกนั่งอยู่บนนั่งห้างแบบนั้นจนฟ้าสาง ลืมเรื่องสามเณรน้อยนั่นไปเสียสนิท เมื่อปีนลงจากนั่งห้างก็รีบตามรอยเลือดนั่นไปทันที ที่น่าแปลกก็คือคราบเลือดมันไม่เหมือนกับคราบเลือดของสัตว์ป่าแต่มันเหมือนกับเลือดของคนมากกว่าแกรีบสาวเท้าตามรอยนั่นไปจนเจอกับกลดของพระธุดงค์ที่แขวนอยู่ใต้ร่มไม้มีเงานอนขดอยู่ในนั้นด้วยดูแล้วน่าจะเป็นพระธุดงค์เฒ่า ส่วนอีกกลดน่าจะเป็นของสามเณรแต่กลับฉีกขาดเป็นเศษกระจัดกระจายไปทั่วแกยกปืนเล็งแล้วก็ย่องใกล้เข้าไป ก็เห็นว่าที่กลดของพระธุดงค์เฒ่านั่นมีรอยเลือดมีเสียงครวญครางเบาๆคงจะเจ็บปวดจากพิษของกระสุนอาคมเสียงฝีเท้าของตาผาเหยียบกิ่งไม้ดังแกลก ทำเอาร่างที่นอนขดอยู่ในกลดลุกพรวดขึ้นมา นั่นหูของพระธุดงค์เฒ่าหายแหว่งไปข้างหนึ่งจริงๆ ตาผายิงสวนเข้าไปทันที ระหว่างที่ร่างนั้นกำลังจะพุ่งออกมา กระสุนทะลุกดเข้าไปที่ร่างพระธุดงค์เฒ่าหงายกลิ้งออกไป พระธุดงค์เฒ่าร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดถูกกลดพันล่างเอาไว้จนต้องดิ้นรนสุดชีวิตแล้วร่างของมันก็เปลี่ยนเป็นร่างของเสือสมิง กัดฉีกเอากลดที่พันอยู่จนขาดสะบั้นไม่เป็นชิ้นดีรูกระสุนที่หน้าอกของมันยังมีเลือดสดๆไหลทะลักออกมาไม่หยุดมันยังพุ่งกระโจนเข้ามาหาตาผาที่กำลังใส่กระสุนปืนจนหงายหลังล้มตึงลงไปคากรงเล็บของมัน ก่อนจะถูกมันขย่ำคมเขี้ยวเข้าเต็มลำคอแล้วก็สะบัดกระชากสุดแรง แต่กรงเล็บของมันก็ไม่สามารถจะฉีกเอาเนื้อหนังของตาผาออกมาได้ซ้ำมันก็จะยิ่งหมดเรี่ยวแรงไปเรื่อยๆจากพิษของบาดแผลตาผาเองก็ไม่ต่างไปจากมันแม้ว่าร่างของแกจะไม่มีบาดแผลแต่ก็เจ็บปวดไปทั้งร่างครู่ใหญ่สุดท้ายเสือสมิงเฒ่าก็หมดฤทธิ์สิ้นเรี่ยวแรงถอยออกไปเอง ก่อนที่มันจะล้มตึงลงไปนอนหายใจรวยรินด้วยความเหนื่อยล้าเพราะเสียเลือดไปมากตาผาแกต้องยันเอาร่างของตัวเองลุกขึ้นมาคลานเข้าไปหยิบเอาปืนที่อยู่ใกล้ๆเล็งไปที่หัวของเสือสมิงเฒ่าแล้วก็สับไกทันที สิ้นเสียงระเบิดตูมร่างเสือสมิงก็ฟุบหน้าลงไปที่พื้นเลือดสดๆทะลักออกมาจากรูกระสุนที่หัวจนแดงฉานไปหมดร่างของมันก็ค่อยๆกลับคืนร่างมาเป็นพระธุดงค์เฒ่าตามเดิมสภาพจีวรเครื่องนุ่งห่มนั่นมีแต่รอยคราบเลือดจนแห้งเกลอะกลังน่าจะเป็นเลือดของเหยื่อที่มันฆ่าตาย พระธุดงค์เฒ่ารูปนี้น่าจะหมกมุ่นอยู่แต่กับเรื่องของเดรัจฉานวิชาไม่ปฏิบัติบำเพ็ญเพียรภาวนาเหมือนกับพระธุดงค์ทั่วๆไป สุดท้ายจึงได้กลายเป็นเสือสมิงและถูกฆ่าตายในที่สุดแกนึกได้ก็รีบลุกเดินหาสามเณรน้อยทันทีแต่ก็พบเพียงแค่โครงกระดูกที่กองอยู่ใกล้ๆนั่นเอง เดรัจฉานพระต้องมากินเณรซึ่งเป็นนักบวชด้วยกันนั่นช่างบาปมหันต์ไม่น่าจะได้ไปผุดไปเกิดเป็นอะไรได้อีกนอกจากอสูรสัตว์ร้ายในนรกภูมิเท่านั้น ต้องทนทุกข์ทรมานจากกรรมที่ทำไว้ไปอีกนานแสนนานกว่าจะได้ไปผุดไปเกิดอีกครั้งแกจัดการนำกองกระดูกของสามเณรน้อยมาเผาร่วมกับร่างของพระธุดงค์เฒ่าเสือสมิงนั่นทันทีและได้ใช้อาคมทำการสะกดวิญญาณร้ายของเสือสมิงเฒ่านั่นเอาไว้ด้วยพร้อมกับส่งวิญญาณร้ายของมันให้ไปรับกรรมในภพภูมิอื่นต่อไป